สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ EP นี้พิกุลมีร้อยบนมาฝากเพื่อนๆ2สูตรนะคะ เป็นสูตรที่เดินดีนะคะ สูตรที่1เนี่ยเข้ามาแล้ว10กว่างวดนะคะพิกุลเอามาให้ดู10งวดนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะ6กับ6เป็น2นะคะ6กับ8 6กับ2เป็น8ก็จะได้0นะคะ0 2 5 8 9นะคะเพื่อนๆออก227หลักร้อยของเราเข้า2นะคะ งวดต่อมานะคะ2กับ4นะคะเป็น6 5กับ2นะคะเป็น7 6กับ7เป็น3 5 8 1 2นะคะออก388นะคะ หลักร้อยเข้า3นะคะเพื่อนๆ2กับ8นะคะเป็น0 1กับ2เป็น3 3 5 8 1 2ออก309หลักร้อยเข้า3นะคะ งวดต่อมานะคะ3บวก5เป็น8 0 3 6 7ออก3 5 2หลักร้อยเข้า3งวดต่อมานะคะ5กับ3เป็น8 3กับ2เป็น5 8กับ5เป็น3 5 8 1 2ออก3 9 2หลักร้อยเข้า3งวดต่อมานะคะ7กับ3 0 2 5 8 9ออก2 4 6หลักร้อยเข้า2งวดต่อมานะคะ9กับ6เป็น5 6กับ2เป็น8 3 5 8 1 2ออก3 2 4หลักร้อยเข้า3งวดต่อมานะคะ9กับ2เป็น1 7กับ9 7กับ2เป็น9ก็จะได้0 2 5 8 9ออก8 5 2ออก8 5 2นะคะ เอาล่ะทีนี้เราจะมาคำนวณ2งวดสุดท้ายกันนะคะเพื่อนๆ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้หลักแสนนะคะหลักแสน8บวกด้วยหลักร้อยนะคะร้อยหน้าครั้งที่1 5บวกด้วย10หน้าครั้งที่2นะคะ4แล้วก็บวก2คงที่นะคะเพื่อนๆ8กับ5เป็น3 4กับ2เป็น6ก็จะได้9 9สูตรนี้นะคะสูตรนี้บวก2บวก3บวก3แล้วก็บวก1นะคะ9บวก2เป็น1บวก3เป็น4 บวก 3 เป็น 7 แล้วก็บวก 1 เป็น 8 นะคะ 9 1 4 7 8 ออก 8 6 5 นะคะ เข้า 8 หลักร้อย เอาล่ะทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ เรามาลุ้นให้มันเดินต่อกันนะคะเพื่อนๆ มันเดินมานานแล้ว เอาล่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ หลักแสนนะคะ 9 หลักร้อยหน้าครั้งที่ 1 นะคะ 6 10 หน้าครั้งที่ 2 นะคะ 4 แล้วก็บวก 2 คงที่นะคะ 9 กับ 6 เป็น 5 4 กับ 2 เป็น 6 5 บวก 6 ได้ 1 นะคะเพื่อนๆ 1 1 บวก 2 เป็น 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 3 เป็น 9 9 บวก 1 เป็น 0 สูตรที่ 1 ของเรานะคะ 1 3 6 9 0 เรามาต่อสูตรที่ 2 กันเลยนะคะ สูตรที่ 2 นะคะ สูตรนี้นะคะเข้ามาแล้ว 9 งวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 10 นะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ6บวก6เป็น 2 นะคะ6บวก3เป็น 9 6บวก8เป็น 4 2บวก9บวก4เป็น 5 นะคะ 5 7 8 2 3 ออก 2 2 7 หลักร้อยเข้า 2 นะคะ งวดต่อมานะคะ8 0 3 ได้ 1 3 4 8 9 ออก 3 8 8 นะคะ หลักร้อยเข้า 3 งวดต่อมานะคะ 3 3 4 ได้ 0 2 3 7 8 ออก 3 0 9 หลักร้อยเข้า 3 งวดต่อมานะคะ 7 1 5 ได้ 3 5 6 0 1 ออก 3 5 2 หลักร้อยเข้า 3 งวดต่อมานะคะ 0 5 8 ได้ 3 5 6 0 1 ออก 3 9 2 หลักร้อยเข้า 3 งวดต่อมานะคะ 5 3 4 8 กับ 4 เป็น 2 2 4 5 9 0 ออก 2 4 6 หลักร้อยเข้า 2 งวดต่อมานะคะ 3 1 9 ได้ 3 5 6 0 1 ออก 3 2 4 3 มาอีกแล้วนะคะ งวดต่อมานะคะ 6 5 4 ได้ 5 6 7 2 3 5 7 8 2 3 นะคะเพื่อนๆร้อยเข้า 8 นะคะ 8 เอาล่ะ ทีนี้เรามาคำนวณ 2 งวดสุดท้ายกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะ สูตรที่ใช้หลักแสนนะคะ 8 บวกหลักหมื่นนะคะ1บวกหลักร้อยนะคะ8บวก10หน่วยล่างนะคะบวก5บวก0แล้วก็บวก8คงที่นะคะเพื่อนๆก็จะได้9 3 8 9กับ3เป็น2 2บวก8เป็น0นะคะ สูตรนี้นะคะสูตรนี้ บวก2บวก1บวก4แล้วก็บวก1นะคะ ก็จะได้0บวก2ก็จะได้เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวก1เป็น8 0 2 3 7 8ออก8 6 5นะคะหลักร้อยเข้า8งวดต่อมานะคะคืองวดของเรางวดนี้นะคะเพื่อนๆเรามาลุ้นให้มันเดินต่อนะคะหลักแสนนะคะ9หลักหมื่นนะคะ9หลักร้อย8นะคะ10หน่วยล่างนะคะ6กับ3แล้วก็บวก8คงที่นะคะเพื่อนๆ ก็จะได้9กับ9กับ9เป็น8นะคะ8กับ6เป็น4 3กับ8เป็น1 8กับ4เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก2เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก4เป็น0 0บวก1เป็น1สูตรที่2ของเรานะคะได้3 5 6 0 1ทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะ เรามาดูตัวชนกันทั้ง2สูตรนะคะ งวดแรกนะคะงวดแรกชนกันที่2 5 8นะคะ5 8 2ชนกันที่2 5 8นะคะเพื่อนๆออก2 2 7หลักร้อยนะคะ2งวดต่อมานะคะชนกันที่3นะคะ3 8 1ชนกันที่1 3แล้วก็8นะคะเพื่อนๆออก3 8 8หลักร้อยเข้า3นะคะ งวดต่อมานะคะทั้ง2สูตรนะคะชนกันที่3นะคะ3 8 2ชนกันที่2 3แล้วก็8นะคะออก309ออกหลักร้อยเข้า3งวดต่อมานะคะเพื่อนๆทั้ง2สูตรนะคะชนกันที่0 3 6ชนกันที่0 3แล้วก็6นะคะออก3 5 2หลักร้อยเข้า3 งวดต่อมานะคะทั้งสองสูตรนะคะชนกันที่ 3 5 1 จนกันที่1 3 5นะคะเพื่อนๆออก3 9 2เข้า3งวดต่อมานะคะ2สูตรนะคะชนกันที่0 2 5 9งวดนี้ชนกันเยอะนะคะชนกัน4ตัวเลยนะคะ0 2 5 9ออก2 4 6นะคะหลักร้อยเข้า2นะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะงวดต่อมา ทั้งสองสูตรนะคะชนกันที่3 5 1ชนกันที่1 3 5นะครับ ออก3 2 4งวดต่อมานะคะงวดต่อมา ชนกันที่2 5 8ชนกันที่2 5 8นะคะเพื่อนๆออก8 5 2มาทั้ง3ตัวเลยนะคะ มาทั้ง10ร้อยแล้วก็หน่วยเลยนะคะชนตัวชนนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทีนี้เรามาดู2งวดสุดท้ายนะคะที่เราคำนวณกันนะคะว่าจะชนตัวไหนนะคะ เรามาดูสูตรที่1กันก่อนนะคะ สูตรที่1สูตรที่1 9 1 4 7 8 1 3 6 9 0สูตรที่2นะคะสูตรที่2สูตรที่2 0 2 3 7 8กับ35601เอาล่ะทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆงวดที่ผ่านมานะคะชนกันที่7นะคะ7 8ชนกันที่7กับ8นะคะเพื่อนๆออก8 6 5นะคะ งวดนี้นะคะงวดนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ หลักร้อยงวดนี้นะคะชนกันที่1 3 6 0ชนกันที่1 3 6แล้วก็0นะคะชนกันเยอะ4ตัวด้วยกันนะคะเพื่อนๆพี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนๆถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะขอบพระคุณที่รับชมค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ